สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องทำลายสบู่ค่ะ
เนื่องจากคณะผู้จัดทำนะคะ พบปัญหาสบู่ก้อนหมดไวจากผู้ใช้งานสบู่ก้อน เมื่อเวลาอาบน้ำพื้นที่ผิวของสบู่ก้อนจะถูกน้ำเอ่อแล้วสบู่ก้อนก็จะละลายเมื่อยังไม่แห้งค่ะ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าเครื่องทำลายสบู่ขึ้นมาค่ะ
โดยวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำมีดังนี้ค่ะ แผ่นพลาสวูดขนาด ห้าจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร สิบห้า เซนติเมตร คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ห้าจุดห้า เซนติเมตร คูณ สิบห้า เซนติเมตร ที่ขูดมะละกอ ไขควง คีมตัดลวด บานพับสองอัน สปริงดึงสองอัน สปริงดันสองอัน คัตเตอร์ กาวร้อน ไม้บรรทัด ดินสอ สบู่ และกล่องใส่สบู่ค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะวัดขนาดแผ่นพลาสวูดที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดค่ะ อันนี้นะคะเราจะวัดขนาดให้สำหรับใส่กล่องใส่สบู่ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำชิ้นส่วนตรงบริเวณด้านข้างกล่องนะคะ นั่นก็คือ สิบห้า เซนคูณ ห้าจุดห้า เซนนะคะ มาเจาะรูค่ะ แล้วเราก็ต้องตอกตะปูตรงที่ขูดมะละกอนะคะ เอาไว้สำหรับให้ติดสปริงค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องนำสปริงดึงนะคะ มาต่อกับบริเวณด้านข้างกล่องกับตัวที่ขูดมะละกอค่ะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มประกอบได้เลยค่ะ โดยเครื่องของเรานะคะ จะใช้หลักการพื้นเอียงและสปริงค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นงานตอนเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของเราเลยนะคะ เราก็จะเปิดฝากล่องนะคะ แล้วก็นำสบู่ใส่ลงไปค่ะ ที่เห็นเป็นสปริงตรงด้านฝากล่องนะคะ จะทำให้สบู่นะคะ อยู่นิ่งค่ะ แล้วก็ทำให้ที่ขูดนะคะ สามารถขูดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะนำกล่องนะคะ ที่ใส่สบู่สำหรับใช้งานนะคะ ไปใส่ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดฝาแล้วก็ดึงด้านข้างค่ะ จะทำให้สบู่ร่วงลงมาค่ะ เมื่อขูดไปนานๆนะคะ นี่ก็คือจะเป็นผลลัพธ์ค่ะ
โดยหลักการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ คือเราจะทำที่ขูดนูนขึ้นเพื่อขูดสบู่ แล้วก็ใช้เครื่องกลอย่างง่าย คือพื้นเอียงในการช่วยทำให้สบู่ตกลงไปได้ง่ายขึ้นครับ
ข้อดีของเครื่องทำลายสบู่นะคะ ก็คือเครื่องทำลายสบู่สามารถขูดสบู่ให้เป็นผงก่อนนำไปใช้งาน และทำให้การใช้งานสบู่ก้อนใช้งานได้นานขึ้นค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือควรปรับปรุงในเรื่องของใบมีดขูดสบู่ค่ะ เพราะว่าใบมีดขูดสบู่เนี่ยจะขูดสบู่ได้เป็นผงไม่ละเอียดทำให้เวลาเราใช้งานสบู่ จะได้ฟองที่ไม่เยอะค่ะ สรุปผลนะคะ เครื่องทำลายสบู่สามารถขูดสบู่ให้เป็นผงได้ และทำให้ผู้ใช้งานสบู่สามารถใช้งานสบู่ได้ยาวนานขึ้นค่ะ